บทสวดโพชังคับปาริตังหน้าเจ็ดสิบเจ็ดหนังสือมนพิธีอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสรงางังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธผควาพุทธังะควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตผขวาตาธรมโมธม,มังนัมมัสามิสุปาติปันโนผขวโตสาวกสังคโคสังขังนมัมามาาินโมตสะผขวโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะโพธชังคูสติสังขาโตธรมมานาังวิจโยตถาวิริยามปิติปัสสันทิโพธชังคาจะตถาปรี สัม,มาทุเปกขพโชังคาสัตเตเตสัพพทัสสีนามุนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาภาหุลีกาตาสังวัตตันติอภินยายะนิพานายะจะภูธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพธา เอกัสมิงสัมมยนาถูโมกคลานันจากกัดสปังคิรานีทุกิเตทิสวโพภชังเคสัต,ตเตเสยียเตจะตังอภินันทิตวาโลคามูจิงสุตังคณีเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพธาเอากัาธรรมราชาปิเครันเยนาภิปิริโตู จุนทัตถเลนะตันเยวะพนาเปตะวานะสาธรังสัมโมทิตาวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานะสูเอเตนะสัจวัตเชนะโสถิเตโ,โหตุสัพพาธาปีนาเตจะอาพาธาตินนันนำปิมเหสีนังมังคาหตะตักิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัตเชนะโสถิเตโหตุสัพพทาขอให้ลรกภัยไข้เจ็บในกายของข้าพเจ้าจงมาลายหายไปด้วยฤทธิแห่งบทสวดพระคาถานี้ด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ